เคยสังเกตกันไหมครับว่าในอาคารใหญ่ ๆ อย่างโรงแรม อพาร์ตเมนต์ หรือแม้แต่ออฟฟิศเนี่ย ประสบการณ์ของคนที่อยู่ข้างในเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ เลยครับ และหนึ่งในนั้นก็คือระบบโทรทัศน์นี่แหละครับ แต่ถ้าเกิดว่าระบบเก่า ๆ ที่เราใช้อยู่มันกำลังจะกลายเป็นปัญหาซะเองล่ะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าการปฏิวัติทีวีในอาคารด้วยโซลูชันดิจิทัลจาก พี อี เอ Digital Television เนี่ยมันเป็นยังไง ก่อนที่เราจะไปดูของใหม่กันเนี่ย เรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่า ว่าทำไมระบบทีวีแบบเก่าๆ ถึงได้สร้างความปวดหัวกับหลาย ๆ ที่ครับ คำถามที่น่าคิดก็คือ ระบบทีวีในอาคารของคุณตอนนี้เนี่ยกำลังกลายเป็นภาระอยู่หรือเปล่าครับคำว่าภาระในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องเงินเงินทองทองนะครับ แต่มันรวมถึงเวลาที่ต้องเสียไปกับการจัดการ และที่สำคัญที่สุดเลย คือความรู้สึกของคนที่ใช้งานครับ นี่แหละครับ สภาพสายที่พันกันยุ่งเหยิงแบบนี้ คือภาพจริงของระบบทีวีรุ่นเก่าๆเลย มันไม่ได้แค่ดูวุ่นวายเฉยๆนะครับ แต่เบื้องหลังความรกเนี่ย มันคือความซับซ้อนในการจัดการ และแน่นอนค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่สูงตามมาเป็นเงาตามตัวเลยครับ ถ้าให้สรุปง่ายๆเลยนะฮะ ระบบทีวีแบบเดิมๆเนี่ยมักจะมีปัญหาคลาสสิกอยู่ สาม อย่างคือ หนึ่ง. ค่าบำรุงรักษาสูง สอง. สัญญาณภาพไม่ค่อยจะชัด และ สาม. ช่องรายการก็มีให้เลือกน้อยเกิน ซึ่งทั้งหมดนี้มันไม่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคนี้แล้วละครับ โอเค พอเราเห็นปัญหาชัดเจนขนาดนี้แล้ว ก็ได้เวลามาดูทางออกกันบ้าง ซึ่งก็คือโซลูชันทีวียุคใหม่ ที่เขาออกแบบมาเพื่อแก้เกมนี้โดยเฉพาะเลยครับ และนี่ก็คือคำตอบครับ พี อี เอ ที วี Solution ที วี ดิจิตอลแบบเต็มรูปแบบที่พร้อมจะเข้ามาเปลี่ยนประสบการณ์การดูทีวีในอาคารไปเลยครับ หัวใจสำคัญของเทคโนโลยีนี้เลยเนี่ยเขาเรียกว่า Digital Headend System ครับ อืม ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพว่ามันคือสมองกลของระบบทีวีทั้งหมดในตึก ที่ทำหน้าที่รวบรวมสัญญาณจากทุกที่ ไม่ว่าจะมาจากดาวเทียมหรือเสาอากาศ แล้วก็จัดการแปลงให้เป็นสัญญาณดิจิตอลคุณภาพสูงปรี๊ดเพื่อส่งต่อไปยังทีวีทุกเครื่องในตึก ผ่านเครือข่ายแค่เส้นเดียวเท่านั้นเอง จากภาพสายไฟที่ยุ่งเหยิงที่เราเห็นกันตอนแรก เปลี่ยนมาเป็นตู้แร็คที่ดูสะอาดตาเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้ นี่แหละครับ ที่เราเรียกว่าหัวใจอัจฉริยะ ที่คอยควบคุมความบันเทิงทั้งหมดของอาคาร เป็นเหมือนศูนย์บัญชาการที่ทั้งทรงพลังแล้วก็จัดการง่ายมากๆครับ เอาละครับ พอเรารู้จักหน้าตาของหัวใจสำคัญไปแล้ว ทีนี้หลายคนคงอยากรู้แล้วละสิ ว่าแล้วมันทำงานยังไงกันแน่ เดี๋ยวเราจะพาไปติดตามการเดินทางของสัญญาณทีวีกันแบบง่าย ๆ เลยครับ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมีแค่ สาม สเต็ปง่ายๆ แค่นั้นเองครับ สเต็ปแรกเลยคือการรวบรวมสัญญาณจากทุกแหล่งบนดาดฟ้า จากนั้นเจ้า Smart Headend ที่เป็นเหมือนสมองของระบบก็จะจัดการประมวลผลจัดเรียงช่องทั้งหมดไว้ในที่เดียว และสุดท้ายสัญญาณภาพที่คมชัดระดับ HD ก็จะถูกส่งตรงไปยังทีวีทุกเครื่องในอาคารแบบไม่มีสะดุดเลยครับ นี่คือภาพรวมการเดินทางทั้งหมดครับ จากจานดาวเทียมที่อยู่บนสุดของตึก ส่งตรงมาถึงหน้าจอในห้องพัก โดยที่คุณภาพของทั้งภาพและเสียงยังคงสมบูรณ์แบบ ไม่มีการ drop ของสัญญาณระหว่างทางเลยแม้แต่น้อยครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือเบื้องหลังการออกแบบทั้งหมดนี้ครับ เขาคิดมาเพื่อ สาม เรื่องหลักๆ เลยนะฮะ หนึ่ง คือความเสถียรของระบบ สอง คือความยืดหยุ่นในการขยายระบบในอนาคต และ สาม คือการควบคุมคุณภาพให้ดีที่สุดเสมอ นี่คือสิ่งที่รับประกันได้เลยว่าจะได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมแน่นอน แล้วทีนี้ในมุมของธุรกิจล่ะ การลงทุนแบบนี้มันคุ้มค่าแค่ไหน เรามาดูประโยชน์ที่จับต้องได้กันดีกว่าครับ ประโยคนี้คือหัวใจเลยครับ ลดต้นทุนการดำเนินงาน และเพิ่มคุณภาพการรับชม เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในปัจจุบัน คือมันตอบโจทย์ สอง อย่างพร้อมกันเลย ในแง่หนึ่งคือเราประหยัดเงินได้ในระยะยาว แต่อีกแง่หนึ่งเราก็สร้างความประทับใจให้ลูกค้าได้มากขึ้น win-win ทั้งคู่เลยครับ ถ้าเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดเลยนะฮะ ความแตกต่างมันชัดเจนมาก ฝั่งซ้ายคือระบบเก่า ค่าใช้จ่ายจุกจิก ภาพก็งันๆ จะขยายทีก็ลำบาก แต่พอมาดูฝั่งขวาที่เป็นโซลูชันดิจิทัลของ พี อี เอ โอ้โห ต้นทุนการดูแลลดลง ภาพชัดแจ๋วระดับ HD และที่สำคัญคือการจัดการทุกอย่างมันง่ายมากจากส่วนกลาง มันเห็นภาพชัดเลยว่าทางไหนดีกว่ากันครับ แล้วไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคอย่างเดียวนะครับ เรื่องของคอนเทนต์ก็ยืดหยุ่นมากๆ อยากได้ช่องหนัง กีฬาแบบจัดเต็มได้เลย หรืออยากได้แค่ช่องพื้นฐาน แต่ขอเป็น HD คมๆ ก็ทำได้ หรือแม้กระทั่งจะทำช่องของตึกเองเพื่อประชาสัมพันธ์ข่าวสารก็ยังได้อีก คือมันปรับได้หมดเลยตามที่เราต้องการ ตัวเลข ห้าถึงสิบ ปีนี่มันบอกอะไรเรา มันบอกว่านี่ไม่ใช่การแก้ปัญหาแบบฉับฉวยนะครับ แต่มันคือการลงทุนเพื่ออนาคต คือระบบมันถูกออกแบบมาให้เผื่ออนาคตไว้แล้ว ไม่ว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ จะมา ก็ยังไปต่อได้สบายๆครับ มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนมาใช้ระบบทีวีดิจิตอลเนี่ยมันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่การอัปเกรดเทคโนโลยีเฉยๆ แต่มันคือการเตรียมความพร้อมด้านความบันเทิงสำหรับอนาคตครับ เพราะสุดท้ายแล้วเป้าหมายของทั้งหมดนี้ ก็คือการยกระดับประสบการณ์ของผู้พักอาศัยนั่นเองครับ การมอบความบันเทิงคุณภาพสูงให้เขาเนี่ย มันเป็นการเพิ่มมูลค่าให้อาคารของเราแบบที่ประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดครับ แต่มันคือการสร้างมาตรฐานใหม่ให้อาคารของคุณ เพื่อทำให้เราโดดเด่นและก้าวนำคู่แข่งไปอีกขั้นหนึ่งเลย ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ให้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า แล้วอาคารของคุณล่ะ พร้อมที่จะก้าวสู่อนาคตของทีวีดิจิตอลแล้ว